ปัสสาวะเป็นฟองผิดปกติหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ปัสสาวะของเราจะไม่มีฟองเนาะ แต่หากว่ามีปัสสาวะเป็นฟองเกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีทั้งสาเหตุที่ไม่ผิดปกติแล้วก็ผิดปกตินะคะ เริ่มจากไม่ผิดปกติก่อนเนาะ อาจจะเกิดจากที่เราดื่มน้ำที่มันมีฟองนะคะ ก็คือเช่นพวกเบียร์เนาะ หรือว่าเป็นคนที่ทานน้ำน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออาจจะเกิดจากการที่เราอั้นปัสสาวะนานๆเนาะทำให้เกิดแรงดันมากๆนะคะ เวลาที่เราปัสสาวะเร่งปัสสาวะหรือว่าปัสสาวะอั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดแรงดันที่มากขึ้น ก็เลยทำให้เกิดฟองขึ้นนั่นเองนะคะ แต่สาเหตุที่ผิดปกตินะคะก็มีเนาะ ปัสสาวะที่มีฟองออกมานะคะ นั่นเกิดจากโปรตีนไข่ขาวรั่วออกทางปัสสาวะนะคะ อาจจะเป็นอาการของภาวะโรคไตเรื้อรังนะคะ หรือจากโรคไตเนฟโฟติกนะคะ อาการของโรคโปรตีนรั่วในปัสสาวะอื่นๆนะคะ ก็อาจจะมีปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน มีหนังตาบวมในตอนเช้านะคะ เท้าบวมตัวบวม หรือว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ โรคนี้นะคะ มักพบในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือว่าเรียกว่า เอส แอล อี นั่นเองนะคะ หากว่ามีอาการตามนี้นะคะ แนะนำให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าโรคโปรตีนในปัสสาวะรั่วเนี่ยสามารถรักษาหายได้นะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ